หลักไทยแล้ว <laughs> อาจารย์อาจารย์ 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 เฮ้ยแกหัวยังดอกลูกกูก็ได้ นะ อาจารย์อาจารย์ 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 ยายเจียน อาจารย์อาจารย์ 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 อาจารย์ ฮะอาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ ยายหลักไทยมัน อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ เอาขังไว้ในอันนี่ อาจารย์อาจารย์ โอ้ยายก็ได้ อาจารย์อาจารย์ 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 โอ้ยอยากเก็บยายทางนี้ลูกทางนี้หนัวเอ้ย อะไรแล้วอะไร น้ำนะ น้ำแล้ว อาจารย์อาจารย์อาจารย์ใส่ละ เธอเห็นเราบอกกล้องอยู่ใส่ กล้องอยู่ใส่อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เอออะไรอะไร หยุดหัวแล้วเตะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ โอ้อะไรแม่เมีย